สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ อ่า วันนี้ฮารุพามาต่อที่พัทยานะคะ อยู่ที่โรงแรม U-JOMTIEN PATTAYA นะคะ บรรยากาศอันนี้เข้ามานะคะ ห้องสีชมพูเลย <laughs> สมบัติพวกเรานะคะ อย่าถ่ายเลยนะคะ อันนี้คือห้องอาบน้ำเดี๋ยวมาถ่ายให้ดีกว่า อันนี้บรรยากาศ พาไปชมบรรยากาศก่อนนะคะ ภายในห้องมีอะไรมั่งเอ่ย อ่า อันนี้เป็นเครื่องทำกาแฟสดนะคะ มีแคปซูลให้ด้วย นี่ มีกาแฟเป็นแคปซูลให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีตัว อ่า อันนี้ในตู้เย็นนะคะ สินค้าในตู้เย็นนี้ อันนี้นะคะ อันนี้เป็น soft drink อ่า ตัวนี้ อ่า เราสามารถเลือกได้สองชิ้นนะคะ อะไรก็ได้นะคะ ได้สองนะคะ ทีวีที่ผนังนะคะ สิ่งที่ชอบมากคือนู่นวิวค่ะ ทุกคนค่ะ วิวค่ะ วิวค่ะ นี่นะคะ อันนี้บรรยากาศภายในห้องพักนะคะ มีคนแกล้งขึ้นเป็นนั่งเล่นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ ลงไปชั้นเก้า เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว อ่า ชั้นเก้านะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่ชั้นหกนะคะ นี่คือวิวจากห้องนอนนะคะ ไอโฟนจะต้องค่อยๆจับนิดนึง นี่วิวจากปลายเตียงเหมือนเดิมนะคะ เป็นคนที่ถ้ามาเที่ยวทะเลแล้ว ไม่เห็นน้ำทะเลหรือมองไม่เห็นน้ำทะเลจะไม่พัก เพราะว่าเหมือนเรามาไม่ถึงทะเลนะคะ นี่นะคะ อ่า ขอพามารีวิวห้องพักนะคะ อ่า นี่นะคะ ห้องพัก อันนู้นเขาเอามาเสริมให้นะคะ เพราะว่าเป็นคนขี้หนาวค่ะ นี่นะคะ ชึบ จากเตียงนอนเราไปก็นู่นเลยค่ะ ทะเลเลยนะคะ อันนี้คือห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวจะพาวน นี่คือห้องน้ำ ก็จะมีประตูเลื่อนปิดนะคะ นี่นะคะ มีประตูเลื่อนปิด แล้วก็เปิดมา ปิดประตูเลื่อนปิดเปิดนะคะ แล้วก็ ไม่อยากให้เห็นตัวเองในกระจกนะคะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้สภาพหัวลงเรือมานะคะ ดูไม่จืดเลยค่ะตอนนี้ อุ้ยเตะ ขออภัยนะคะ นะคะ ประตูเราก็จะเลื่อนปิดนะคะ แล้วก็ไปฝั่งนี้ต่อ ขออนุญาตนะ อันนี้ปิด อันนี้ใช้ยังไงเอ่ย อันนี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะคะว่าเขาปิดยังไง อ๋อ เขาใช้เลื่อนมาแบบนี้อันนี้คือ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนที่เป็นห้องอาบน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ อ่า เหมือนเดิมห้องอาบน้ำ โอเค ห้องอาบน้ำแยก แยกเป็นสัดส่วนนะคะ ห้องอาบน้ำ อันนี้ก็คือ ห้อง อันนี้ประตูปิดได้นะคะ แต่ว่าเรายัง อ๋อ มันเลื่อนมา มันต้องเลื่อนออกมา เพราะเมื่อกี้เขาบอกมาอยู่ว่าประตูห้องน้ำปิดยังไง แต่ว่าจำไม่ได้ค่ะ นี่นะคะ แต่ว่า อ่า อันนี้ไม่ได้ตรงกับหัวนอนนะคะ ตัวชักโครกไม่ได้ตรงกับหัวนอนนะคะ จะอยู่อีกที่หนึ่ง นะคะ โอเค ตอนนี้รีวิวห้องพักแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะ มาพามาจบกันที่ภาพทะเลสวยๆนะคะ จากปลายเตียงของเราค่ะ นี่คือวิวของพัทยานะคะ ออกข้างนอกมุมไหน ออกข้างนอกมุมไหน อ่า ฟังเสียงคลื่นกันนิดนึง อ่า พาชมเสียงคลื่นกันนิดแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ อาหาดค่อนข้างจะสะอาดนะคะที่นี่ สะอาด ไม่ใช่ค่อนข้างสะอาด สะอาดเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นของอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ข้างๆ ที่พักข้างๆ นี่นะคะ ฟังเสียงคลื่นนะคะทุกคน อ่า โอเค คลิปนี้จบแค่นี้กันนะคะทุกคนค่ะ สำหรับการรีวิวห้องนะคะ อ่า อยู่พัทยาอะไรสักอย่าง เดี๋ยวไปหาชื่อก่อนนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าไม่ได้จองเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้จองเองค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวฮารุจะเอาคลิปสวยๆมาฝากนะคะ สำหรับสระว่ายน้ำข้างบน บ๊ายบายค่ะ